ถ้าเกิดคุณมีสิ่งนี้นะคะ รับรองว่าคุณขายของโคตรดีเลยค่ะ สวัสดีนะคะ อันพันล้านค่ะ วันนี้อันจะมาแชร์ประสบการณ์จากประสบการณ์ตรงของอันนะคะ ที่อันได้เป็นแม่ค้ามากว่าเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ว่าทำไมอันถึงได้ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ได้เป็นระยะเวลาอันยาวนานโดยที่อันก็ไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาฟังกันนะคะ นั่นก็คือนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องมีเลย ก็คือเรื่องของความจริงใจนั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม หรือว่าอาชีพอะไรก็ตามนะคะ เวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่าง หรือเราจะปฏิสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์กับใครเนี่ย สิ่งที่คุณจะเหมือนกับว่าคุณ คุณอยากที่จะได้รับจากเขา นั่นก็คือในเรื่องของความจริงใจ ในการขายของก็เช่นกันนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องมีให้ลูกค้า นั่นก็คือในเรื่องของความจริงใจที่คุณจะต้องมอบให้เขา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพตัวสินค้า ในเรื่องของ อ่า เรียกว่าอะไรอะ เป็นตัวคุณภาพสินค้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ให้เราแสดงความจริงใจออกไปถึงแม้ว่า อ่า มันจะเป็นอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆ เอายกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการขายของเกิดขึ้นเนี่ย แล้วเราเกิด อ่า ลูกค้าให้ตังมาเกิน ยกตัวอย่างนะคะ ลูกค้าให้ตังมาเกิน เราสามารถที่จะแสดงความจริงใจง่ายๆเลยนั่นก็คือ เราบอกลูกค้าไปแล้วเราก็ไม่รับส่วนเกินอันนั้น ทั้งๆที่ลูกค้าเขาก็ไม่รู้นะคะ จริงๆแล้วเขาก็ถ้าเกิดว่าเราไม่บอกเขาก็ไม่ทราบ เขาก็จ่ายตังเราเกินมา แต่ด้วยความจริงใจที่เราไม่อยากจะไปอยากได้ตังของเขาในส่วนเกินตรงนั้นที่เขาไม่ได้สินค้าของเราไป เราก็คืนให้เขาไป อ่า หรืออาจจะเป็นในตัวของสินค้าค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยขายสินค้าอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าสินค้าเกิดมีปัญหา เราพร้อมที่จะเคลมหรือพร้อมที่จะรับคืนตัวสินค้านั้นตลอดเวลาเมื่อลูกค้าเขามีปัญหา สิ่งสิ่งนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณได้ใจลูกค้ามากๆเลย เพราะว่าคุณเชื่อไหมใน อ่า ถ้าเกิดว่าเกิดในกรณีแบบนั้นที่เขารู้สึกได้ใจแล้วนะคะ คุณได้ใจเขาไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาจะตอบสนองคุณกลับมานั่นก็คือ เวลาที่เขาจะซื้อสินค้า คนที่เขาจะนึกถึงคือคุณคนแรก นะคะ อันนี้คือข้อสำคัญในการขายสินค้าเลย การขายสินค้าไม่ยากเลยค่ะ ทุกคนก็ทำได้ แต่มันจะมีเคล็ดลับ มันจะมีเคล็ดลับ อ่า บางอย่าง ที่คนทั่วไปเขาไม่ได้นำมาปฏิบัติกัน ก็คือขายแล้วก็ ขายแล้วก็คือจบกันไป แต่จริงๆแล้วการขายสินค้ามันจะมีมากกว่านั้นนะคะ เราต้องใช้จิตวิทยาในการขาย อย่าสักแต่ขายอย่างเดียว อย่าสักแต่เอาสินค้าให้ลูกค้าแล้วเอาเงินกลับมา ให้เราได้เรียกว่าเป็นผลตอบแทน กลับคืนไป เป็นผลตอบแทนระหว่างซึ่งกันและกันมันไม่ใช่นะคะ มันจะไม่มีความผูกมัดทางใจ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนั่นก็คือเรื่องของหัวใจนะคะ เราจะต้อง ผูกมัดหัวใจลูกค้าไว้ด้วยกฎอันนี้สำคัญมากนะคะ คือความจริงใจของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ หรือว่าจะเป็น สิ่งที่ เขาเรียกว่าคือตั้งแต่เรื่องเล็กๆจนไปถึงเรื่องใหญ่อะ คุณต้องแสดงความจริงใจให้ลูกค้าเห็นทุกครั้งที่คุณมีโอกาส ทุกครั้งที่คุณสามารถที่จะแสดงความจริงใจตรงนั้นออกมา อ่า อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆที่อันใช้ตั้งแต่เริ่ม เริ่มคือเรียกตัวเองว่าเป็นแม่ค้าจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ สิ่งที่อันมีไม่เคยขาดหายไปไหนเลย นั่นก็คือความจริงใจ ทุกสิ่งอย่างที่อันจะสามารถมอบให้กับตัวลูกค้าเอง นะคะ ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เกี่ยวกับ เอ่อ มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวสินค้าที่เราขายอยู่ก็ตามนะคะ แต่ทุกครั้งที่เรามีโอกาสที่จะ ที่จะแลกปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องทำนั่นก็คือ บอกความจริงใจเขาออกไป ให้เขาเห็นว่าเรามีความจริงใจ เรามีความหวังดีกับเขา ประมาณไหนเท่าที่เราจะทำได้นะคะ การขายสินค้ามันมี มันมีมากกว่าการขาย แล้วถ้าเกิดคุณมีสิ่งนี้ออกมาจากหัวใจของคุณเชื่อเหลือเกินนะคะว่าคุณจะมีลูกค้าที่ติดตามคุณตลอด แล้วก็ไม่ได้หายไปไหนและคอยอุดหนุนคุณตลอดเวลา เพราะเราขายสินค้าเราขายด้วยใจค่ะ เราไม่ได้ขายเฉพาะสินค้าอย่างเดียว ฝากคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ใน YouTube ของอันในช่องอันพันล้านบิลเลียนอัน ถ้าเกิดใครคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ แล้วอันจะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมา แบ่งปัน เรียกว่าแบ่งปันให้กับทุกคนที่รักนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ